เค้กให้วันเกิดมาวินนะครับวันนี้ ใครซื้อให้นะ
คุณตาซื้อให้ Happy birthday to you.
ไปไม่ได้แล้ว
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ้าวเดี๋ยวก็ร้องไห้ทำไงอ่ะ
ย่าน้องมาย่าน้องมา
ใครซื้อแม่
ย่าน้องมา
ใครซื้อ
คุณตาซื้อครับ คุณตาไปไหน ตรงนี้แหละ เอาทำไง เอาเอาอุ้มน้องด้วยอุ้มน้องหน่อย
ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
สวยไหมล่ะ
ชอบไหม
ชอบครับ
ไม่ต้องสิ เอาหลานอวยพรก่อน อ่ะอ่ะอ่ะถือ
เอาตาไป
อ่ะยายก่อน ยายก่อน
Day to you
Happy birthday
จะร้องไห้ดูดิ โอ้ย
Happy birthday
จะร้องไห้อ่ะ
อ้าว
ตาตาอวยพรกับยาย
จะร้องไห้
ให้มาวินเป็นเด็กดีนะลูกนะเรียนเก่งๆนะลูก
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
นะมาวิน
โอ้ร้องไห้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกรักทุกคนนะลูกนะ
อาตาตาอวยพรนะตา
อวยพร
นะว่าครับ
โอ้
เก่ง
คิดคิดก่อนพูดก่อนทำนะลูกนะ แล้วแล้วแล้วคนเป่าคอยอยู่เอา
เป่า เป่าคอยอยู่
เอาเอา
วันเกิดใคร
ไอ้คนเจ้าของวันเกิดไม่ได้เป่าเลยไอ้คนเป่าอยู่นี่ไอ้คนเป่าอยู่นี่
น้องสโนว์พาเที่ยว